สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ พบกับตูมตามนะคะ จากช่อง ChaneeSeatan อีกแล้วนะคะ นี่คือ ชุดที่กำลังจะไปหาคุณหมอนะคะ ไปโรงพยาบาลนะวันนี้ เพราะว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วอ่ะตาม ผิดนัดเนาะ ตามผิดนัดกับmidwife แล้วทีนี้โทรไป book ใหม่เขาบอกว่าคุณต้องมาค่ะ คุณต้องมาเจอหมอหน่อย เพราะว่าเข้าสู่ไตรมาสที่3แล้วเนาะ7เดือนแล้วอะแล้วทีเนี้ยคุณหมอเขาจะต้องตรวจเลือดเพื่อที่จะเจาะเลือดเราแล้วก็ตรวจ baby ว่าเขาเป็นยังไงเนาะ ก็เลยต้องไปค่ะตอนนี้ midwife เขาก็เปลี่ยนระบบการทำงานใหม่เลยนะคะ ตั้งแต่มีโควิด-19 เนี่ย เขาก็ไม่ไปประจำที่คลินิกที่ตามเคยไปแล้ว เขาก็จะนัดเราไปที่โรงพยาบาล ไปเจอที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ไปที่ศูนย์แม่และเด็กที่โรงพยาบาลนะคะ นี่ตามก็ใส่ชุดนี้ไปเลยค่ะ ดูซิว่าบรรยากาศที่โรงพยาบาลของอังกฤษนะคะ แถวชนบทที่ตามอยู่นี่เป็นยังไงเนาะ ดูว่าจะมีใครใส่หน้ากากไหมแถวนี้ไม่มีเลยนะเนี่ยข้างทางที่ตามเห็นเนี่ยไม่มีเลย หายใจไม่ออกค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลว่าจะเป็นยังไงเนาะจะมี เขาต้องใส่หน้ากากนั่นแหละที่โรงพยาบาลเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ผู้คนไม่ค่อยจะมีเลยค่ะรถราก็ไม่ค่อยมีมีแค่ไม่กี่คันนะคะบนท้องถนน เงียบกริบเลยค่ะ Not many people. กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้กว่าจะได้เจอ midwife นะคะ ตามก็รอเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ เพราะว่า midwife คนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเจอ คนท้องเขาก็นัดคนไข้15 คนค่ะตอน1วันก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าวันนี้ที่ไปนะแผนกแม่และเด็ก ตอนนี้ midwife ก็รวมตัวกันอยู่ที่นั่นมีประมาณ5คน5ห้องเนาะคนหนึ่งเขาก็เจอกันแบบเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีตามคนเดียวเนี่ยค่ะที่ใส่หน้ากากไปคนอื่น คุณแม่คนอื่นไม่มีเลยนะ นอกจากเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลนี่เขาใส่หน้ากากใส่ แว่นแล้วก็ใส่หมวกกันนะคะ ไปเมื่อกี้นะคะ อายุครรภ์เรา 30 สัปดาห์แล้วค่ะ เพราะว่าตามผิดนัดตอนอายุครรภ์ 28 สัปดาห์เนาะ เขาก็เลยตอนนี้ช่วงนี้ไตรมาสที่ 3 แล้วก็ต้องเจอคุณหมอบ่อยหน่อยเนาะ เมื่อกี้ก็วัดความดันนะคะ ความดันก็ปกติ แล้วก็น้ำหนักขึ้นมาจาก 51 ตอนนี้เป็น 60 กิโลแล้วค่ะ ขึ้นมา 9 กิโลเลยอะ แล้วก็เจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดไป2กระปุก ก็เอาไปตรวจค่า อะไรนะ ค่าไอรอนนะคะธาตุเหล็กว่าเราอะมีธาตุเหล็กน้อยไปไหมต้องบำรุงเพิ่มหรือเปล่า แล้วก็ตรวจ antioxidant body ค่ะว่าเสี่ยงครรภ์เป็นพิษหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วัดขนาดความยาวของ baby ก็ได้ที่ 28 เซนติเมตรก็ถือว่าเกณฑ์ปกติเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะ ทีนี้ก็คงนัดบ่อยกว่าเดิมอะค่ะ เพราะว่า ใกล้ใกล้คลอดเข้ามาทุกทีแล้ว